เราสั่งสตรอเบอรี่ เขาบอกว่าให้ แกะกล่องก็ต้อง ถ่ายวิดีโอไว้หลักฐาน เดี๋ยวเราจะปลูกลองปลูก บ้านเราเนาะ ดูดินบ้านเราแถว บางน้ำเปรี้ยว ปลูกขึ้นไหม นี่นะ ต้นแบบนี้ ซื้อมา10ต้น แล้วก็เราซื้อปุ๋ยด้วย ลอง ปุ๋ยอยู่ไหน ปุ๋ยอยู่ไหน เดี๋ยวหาปุ๋ยกัน 1 2เราสั่งมา20นี่หว่าจำไม่ได้เอา20 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้3ต้นนี้มันเกินหรือว่า เขาแถมมาหรือว่าเรานับผิดก็ไม่รู้ ก็เป็น23แล้วก็อันนี้ปุ๋ยที่เราสั่งต่างหากอีก60 บาทนะจ๊ะ ปุ๋ยแล้วก็ยาป้องกัน